สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องณดา มาเอาเสื้อผ้ามาให้น้องเพลงพี่น้อง แม่น้องเพลงเป็นเพื่อนกับแม่น้องนาดา เพื่อนบอกว่าน้องเพลงบอกเลขหางเดียวพี่น้อง เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องเพลงให้เลขตัวใดไปเลยค่ะ พี่น้องมื้อนี้แม่น้องดามาเป่าพี่น้อง แม่น้องดาก็เลยเอาเสื้อผ้ามาให้หมูน้ำพี่น้องหมูแม่น้องดาสมัยเรียนนำกันพี่น้อง เอาเสื้อผ้ามาเฮ้ยเสื้อผ้าเก่าลูกเต้งเลยอย่าว่ากันเด้อ
ใจขอบใจสิเป็นเพียง
เสื้อผ้าลูกเต้งลือบ่ทันแล้วดอกของเจ้าของก็ยังบ่ทันลือมาเพราะว่าเสื้อมาให้อยู่ อย่าว่ากันเด้อเฮ้ยเสื้อผ้ามือสอง
เป็นเพียงนั้น
แบ่งๆกัน
เอาไปอยากมัน
แบ่งๆกัน
เดี๋ยวว่า
พอใหญ่ยังกันตื่นเลย
แล้ว
แต่ว่าโอ้ยมาก็นำมาไว้อีกก็นะมื้อนี่วะ จ้าเอ๋ยยิ้มเอ้ยคนน้อยยิ้มเลย อันนี้หมูสมัยเรียนนำกันพี่น้องเอ้ยเรียนแต่แต่ด้วยเขาอยู่ หมูเรียนนำกันเพิ่นได้ลูกน้อยพี่น้องนี่หน้าตา <laughs> เนี่ยลูกผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องลูกผู้ใหญ่เพิ่นเด้อบ้านเพิ่นอยู่พี่น้องนี่ เพื่อนเพิ่นอยู่พี่น้องนี่นี่ซะ นี่เพิ่นอยู่แบบนี้พี่น้องแม่น้องดามาเป่านำผู้ใหญ่น้อยเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่โตแล้วน้อยเนาะ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่อันหมู่แม่น้องดาพี่น้องแม่น้องดามาเป่าน้ำปู
เออ
เอาให้น้องกินน้ำไม่ลุงแตงโมนะ
ขอบใจขอบใจเจ้าเอ้ย
แต่ว่าอู้ที่เก็บมาที่เก็บหลายเถื่อเลยแหละว่าเก็บมาให้ลูกเพิ่นกันนะ เพราะมันซ้ำนี่นะ
กินได้สมพัก
สมผักนะให้ก็เอาเลย
ขันแล้วแหละ ขันแล้ว
เอามาให้น้องลูกเอามาให้น้องกินน้ำลูก พี่นิวมาแบ่งให้น้องกินน้ำเนี่ยนะน้องเนี่ย
กูว่าที่ว่าอยากให้มันกัน
ป้าคนหน่อยพุ่นนะ
กูขันเมื่อคืนได้
ฮะค่ะเมื่อคืนอันเมื่อคืนในเพิ่นกาพี่น้องเมื่อคืนแม่น้องดามาเป่าว่านี่เพิ่นก็เอาอันหมอกหน่อไม้หน่อย มกหน่อไม้ให้แม่น้องดากลับไป <laughs> มื้อก่อนก็เอากล้วยให้พี่น้องมื้อนี้แม่น้องดาก็เลยเอาเสื้อผ้าลูกของแม่น้องดาเนี่ยมาให้พี่น้องนี่ เพิ่นแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานเฮ้ยเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานนะพี่น้องเพราะว่ามีแต่พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดงานพี่น้องนี่ เพิ่นก็อยู่อันนี้เพื่อนหลังนี้เพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่เฮือนอัน เฮือนอ้ายนี่เอิ้นได้เฮ้ยเฮือนลุงเพิ่นอยู่เฮือนลุงเพิ่นเด้อพี่น้องพูนเฮือนเพิ่นแท้ๆเพิ่นอยู่หั่นพี่น้องนะ เฮือนแท้ๆเพิ่นได้นะเพิ่นยังบ่ทันมีเฮือนเด้อพี่น้องหมู่แม่น้องดาก็เลย เห็นเพิ่นเห็นแม่น้องดามาเห็นลูกเพิ่นไว้เดียวกันกับลูกสาวแม่น้องดาพี่น้อง แม่น้องดาก็เลยเอาเสื้อผ้ามาให้พี่น้อง เอามันกำลังตู้ตะเปาะอยู่ <laughs> มื้อนั้นมาก็ซื้อขนมให้พี่น้องเด็กหน่อยก็เล่นมานะคนหน่อยพี่น้องคนหน่อยนะตะปุอยู่ ไม่แต่มันยิงได้ลูกเพิ่นก็ได้พี่น้อง
ผู้หญิงได้จ้ะ
สมัยเรียนกันพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนว่าด่ากันพี่น้องว่าเรื่องด่ากันโอ้ยซื้อพ่อซื้อแม่บ่ได้ย่างพี่น้องรุ่นแม่น้องดานี่
หยอกกันเด้
หยอกกันหยอกกันในบริดาซื้อกันเองนะพี่น้องด่าพ่อด่าแม่ <laughs> สมัยเด็กหน่อยเนาะสมัยเด็กหน่อยมันก็บ่ได้คิดหยังหรอกพี่น้องสมัยเด็กหน่อย ป้าเด้อ พอเสียวไปเคยเหมือนนี่
ไปอย่าตักน้
เฮ้ยดุเนาะเฮ้ยเนาะ
ำพาบุรุเฮ็ดได้จ้ะ
บ่มีผู้เฮ็ดเนาะเฮ้ย
เฮ็ด
นะเพิ่นอันนี้ผู้นี้เป็นล้านเพิ่นเด้อพี่น้องอันนี้เป็นล้านนี่
ร้าน
ลูกเพิ่นมีสองคนมีผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้นี่กับผู้น้อยนี่พี่น้องผู้น้อยก็ตาสร้างตาสร้างพี่น้อง แม่น้องก็ด่ามาบ่ได้ให้บัดนั้นพี่น้องเอ้ย
ที่ดื้อ
แม่น้องดาเลยได้เสื้อผ้ามาให้เนี่ยเสื้อผ้าพอดีแหละคนหน่อยเนี่ย
เออ
ผู้น้อยก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้เนี่ย
นะขอบใจหลายขอบใจหลายเฮ้ย หายนะ
ก็เลยว่าสิโอ้คือว่าสิว่าเอามาหลายเถื่อเลยแหละ
อืม
มันบ่มีโอกาสได้เก็บนะเฮ้ยนานทีนี้เช้าเลยก็นางเก็บเสื้อผ้า
เออ ปกติเลย
เอาให้น้องกินน้ำหน่อยลูก เร็วๆให้น้องกินน้ำ
อืม บ่ละโง่แล้วเออ ยามันเด็กหน่อยใส่
เสื้อผ้านี่เอามาให้หมู่พี่น้อง คือกระจาก FC นะจ๊ะ FC เพิ่นบริจาคมาแล้วพี่น้องแม่น้องก็ได้ก็เลยเอามาให้หมู่อีกที่นึงพี่น้องเห็นเพิ่นก็บ่ค่อยมีปานใดพี่น้องเนี่ยก็ซอยยังได้ก็ซอยกันไปพี่น้องนี่ แม่น้องดาไม่เห็นเพิ่นบางมื้อเพิ่นบ่ใส่ห่อเสื้อผ้าให้ลูกน้อยพี่น้องนี่ แม่น้องดาก็เลยว่า สิมีโอกาสสิได้เก็บแม่น้องดาก็อย่าตีเด้อเพราะว่า
โอ้
อันนี้ก็ของ FC เพิ่นเอามาให้อีกที่นึงก็เลยบริจาคอีกที่นึงเฮ้ยได้บุญนำกันเฮ้ย
เออ
เพื่อนสมัยเรียนพี่น้องอายุ35ปี3การเรียนนำกันพี่น้องบ้านเดียวกัน อากาศพี่น้องพุ่นนะแล้วเขานาดงนาดาเนาะอันดามาเบิดคู่คนพี่น้อง แม่น้องดามาเป่าพี่น้องก็เลยโมเพิ่นว่าลูกเพิ่นบอกเลขพี่น้องนี่ บอกเลขหางเดียวพี่น้องนี่น้องเพลงนี่น้องเพลงเอ้ยน้องเพลงก็จับซ้อนพี่น้องเอ้ย
มาดูหูเจ็บท้อง
น้องเพลงเพิ่น2 ขวบหน่อยๆพี่น้องเพิ่นกำลังหัดเว้าพี่น้อง แม่เพิ่นว่าเพิ่นบอกเลขหางเดียวพี่น้องเพื่อเป็นอัน เป็นโชคเป็นลาภเนาะเนาะ
เลย
แม่งดาก็อยาก เป็นสะพานบุญให้เพิ่นพี่น้องเพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็ถือว่า ลำบากพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันมีบ้านของเจ้าของพี่น้องเพิ่นยังอาศัยบ้านคนอื่นอยู่
เออ
พี่น้อง นี่แหละหมู่ของแม่น้องดาแท้ๆพี่น้องหมู่เรียนนำกัน แต่ก่อนโน้ยห่อข้าวไปกิน <laughs> แต่ก่อนไปโรงเรียนก็สิไปห่อพากันห่อข้าวไปกินได้พี่น้องโรงเรียนนะผัวมันไกลเนาะพี่น้องย่างไปแต่ก่อนบ่มีจักรยานนะพี่น้อง ในหมู่บ้านแม่น้องดาตอนสมัยเรียนนะ ถ้าผู้ใดมีจักรยานก็ถือว่าคนมีเงินเนาะเนาะ
เออแม่น
นี่คุณน่ะน้องเพลงน้องเพลงบอกเลขดิลูก
บอกเลยเด้อ
บอกเลขหางเดียวพี่น้องเพิ่นบอกโตเดียวแข็งๆพี่น้องแม่น้องดาก็เลยอยากเอามาลงช่องพี่น้องเพราะว่าเผื่อมันเป็นโชคเป็นลาภของวันที่17 มกราคม68พี่น้อง
อืม
นี่เพิ่นว่าแม่น้องดาจะให้เบิ่งการเป็นอยู่ของเพิ่นพี่น้อง นี่คือนี่การเป็นอยู่ของเพิ่นเพิ่นนอนอยู่หันพี่น้องนี่แม่น้องดาสิซูมให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นสินอนนี่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงคุณตาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเลี้ยงคุณตา
อืม
เนี่ยเพิ่นนอนแบบนี้นะ เพิ่นบรรยากาศบ้านเพิ่นจะเป็นแบบนี้พี่น้องหัวก็เป็นหัวไม้พี่น้องอยู่แบบนี้เด้อพี่น้องนี่ นี่บ้านเพิ่นอยู่แบบนี้พี่น้องนี่ การเป็นอยู่ของเพิ่นพี่น้อง คุณตาคือบอกว่าเนาะคุณตา
ยังไม่ออก
เพิ่นว่าน้องเพลงบอกเลขตัวเดียว ลูกเพิ่นกำลังฮัดเว้าพี่น้องคุณน้องเพลงก็เอาซ้อนงัดพี่น้องเอ้ยกินบักแตงโมแมงดาซื้อบักโมมาเพิ่นก็เลยกิน บักโมก็แมงดาก็เอาเสื้อผ้ามาให้เพิ่นน้ำพี่น้องแบ่งกันไปใส่ อย่าว่ากันเฮ้ยนี่ เพิ่นว่าแม่น้องดาเพิ่นบอกเลขตัวใดก็เคยบอกเลขตัวใดก็
30
เออเพิ่นบอกกันน้องเพลงบอก30บอกอ๋อบอกตัวเดียวแข็งๆเลย
เออ เออแขน
เออบอกตัวเดียวแข็งๆพี่น้องน้องเพลงบอกเลขเพิ่นว่า เดี๋ยวแม่น้องดาสิให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อนี่ น้องเพลงวันที่17มกราคม68น้องเพลงบอกเลข น้องเพลงอายุ2ขวบกว่าๆเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังหัดเว้า เพิ่นบอกแม่เพิ่นว่า30 30พี่น้องแมวดาก็เลยกลับให้เป็น0330นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปกลับบนล่างเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแนวทางแม่ดาก็อยากเป็นสะพานบุญให้เพิ่นพี่น้องเพราะว่าครอบครัวเพิ่นถือว่าลำบากพี่น้อง แต่เพิ่นก็เลี้ยงคุณตาอีกพี่น้องคุณตาก็อายุ90กว่าแล้วพี่น้อง แม่น้องดาไม่เห็นแม่น้องดาก็เลยว่า อันถามเพิ่นว่าลูกบอกเลขบ่เพิ่นว่าบอกอยู่ ถามว่าถูกบ่ก็มีถูกแน่บ่ถูกแน่นะพี่น้องแต่ว่าลูกเพิ่นฮักก็หัดเว้าพี่น้อง หัดเว้าได้2ขวบกว่าเพื่อบ่แน่เด้พี่น้อง อาจเป็นโชคเป็นลาภ ก็ได้คุณตาออกมาแล้วได้พี่น้องคุณ <laughs> นะแม่น้องดามาเป่าคุณตาเด้อจ้ะ
อย่าเด้ออย่าเด้อตกลง
แน่แน่ลูกมาลูกมา
อืมอย่าไปชองนะลูกอย่าไป
ตกลงบ่ได้
นี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ชองเด้อ
ของน้องเพลงนะคะ
อืม
ของคุณตาอายุ80เท่าไหร่คุณตา อายุเท่าไหร่แล้วคุณตาเจ้า
ไปถึง5 ปี
85ปีพี่น้องคุณนะคุณตาอายุ85ปีฝันอยู่บ่คุณตา
โอ้ย
บ่ฝันเลยบ่ <laughs> พี่แหละพี่น้องแมวดามาเป่ากับผู้นี้เด้อจ้ะ
ฟันจะคืนว่านนี่คืนจ่อย
ฝันแต่เมื่อคืนวานนี่
เออ
ฝันจังไดล่ะคุณตา
พันว่างูมันบ่มีน้อยเลยงู
<laughs> พี่น้องสรุปเลขของน้องเพลงนะคะน้องเพลงอายุ2ขวบกว่าพี่น้องเพิ่นกำลังหัดเว้าเพิ่นบอกเลข แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นก็เลยมาเล่าให้แม่น้องดาฟัง แม่น้องดาก็เลยขออนุญาตเพิ่นลง คลิปเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเอาไปเปรียบเทียบหลายๆสำนักพี่น้องมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องไอดาเด้อจ้ะ
ลงขึ้นไปเลยบัด มันลงลบแล้วคุณ